กว่าสิได้พันออกมาหนึ่งพันเนี่ยใส่ระยะเวลาอย่างหน่อยแปดถึงสิบหกปีนะ ของไหน ของไหนนะครับสามารถ เพราะว่าระบบรากเนี่ยครับ มันถึงกันเลย คือถึงกันเบิดเลยราก ถึงกันเบิดแล้วก็ที่สำคัญเลยรากเนี่ย มันสานกันแน่นมากครับ แน่นมาก สวัสดีครับผมนะครับก็วรวุฒิยอดพุทธนะครับปัจจุบันก็เป็นหัวหน้าแผนกงานบำรุงรักษาสวน ซีพีไอ นะครับ สำหรับในส่วนของ วันนี้นะครับเราได้มีโอกาสมาจังหวัดอุบลซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ใหม่พอสมควรสำหรับในส่วนของการปลูกปาล์มน้ำมัน เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก่อนสถานการณ์โควิดเข้ามาเนี่ยเราได้มีโอกาสมาที่อุบลรอบหนึ่งเป็นคลินิกปาล์มน้ำมันสัญจร สิ่งหนึ่งเลยที่เราเจอก็คือในพื้นที่ของอีสานเองเนี่ยที่มองว่าศักยภาพในการปลูกปาล์มน้ำมันเนี่ยอาจจะสู้ทางใต้ไม่ได้แต่จริงๆพอเราเข้ามาเจอแล้วก็มาสัมผัสเราก็ตกใจเหมือนกันก็พบว่าเกษตรกรเนี่ยก็มีการปลูกปาล์มแล้วก็จัดการสวนปาล์มเนี่ย ได้ค่อนข้างดีพอสมควร แล้วก็ผลผลิตของเกษตรกรที่ได้เนี่ยครับก็คือมีการรวบรวมผลผลิต เข้าในรูปแบบของสหกรณ์แล้วก็นำนำไปขาย ในส่วนของความต้องการของเกษตรกรที่จะขยายพื้นที่ปลูกจากแต่ก่อนมีเฉพาะในส่วนของนาจรวยปัจจุบันเนี่ยก็ขยับมาถึงบุญทลิกอำเภอน้ำยืนนะครับแล้วก็ ขยับมาถึงอำเภอพิบูลมังสาหารในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ที่เกษตรกรค่อนข้างที่ว่าจะตระหนักและก็มุ่งเน้นก็คือในเรื่องของการจัดการสวนนะครับซึ่งตรงนี้เองเราก็ได้มีโอกาส ร่วมกับกลุ่มปาล์มน้ำมันแปลงใหญ่ของตำบลบ้านแขมอำเภอพิบูลได้มีโอกาสมาให้ความรู้ในเรื่องของการจัดการสวนแล้วก็ในเรื่องของการตัดปาล์มคุณภาพให้กับกลุ่มสมาชิกก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบท่านซึ่งผู้เข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสนใจแล้วก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องของการจัดการสวนนะครับซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มเนี่ยครับเข้าใจวิธีการจัดการแล้วก็ตระหนักถึงวิธีการจัดการเนี่ยเขาจะทำได้ดีเพราะว่าเกษตรกรโซนนี้จะเป็นเกษตรกรที่มีความละเอียดใส่ใจแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเป็นพื้นที่ขนาดไม่ใหญ่นะครับสิบไร่ยี่สิบไร่นะครับบางท่านก็เขาจะสามารถจัดการออกมาได้ดีนะครับส่วนในเรื่องของการ ตัดปาล์มเก็บเกี่ยวผลผลิต ซึ่งโซนนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าเขามีการรวมกลุ่มแล้วก็รับซื้อนะครับ แล้วก็มีสหกรณ์ผู้ปลูกปาล์มน้ำมันสามเหลี่ยมมรกตเนี่ยเป็นคนมารับซื้อแล้วก็รวบรวมไปส่ง แล้วก็คุณภาพปาล์มของที่นี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่ที่ที่ดีสำหรับในเรื่องของการตัดปาล์มนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ตระหนักก็คือหนึ่งอันดับแรกแหละข้อจำกัดในเรื่องของการหาพันธุ์ปาล์มน้ำมัน เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยบางท่านก็อาจจะยังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในเรื่องของการ คัดเลือกแล้วก็จัดหาเกษตรกรเนี่ยยังจะเข้าใจว่าต้นนี้ดกพอไปเก็บลูกที่งอกใต้ต้นนี้ไปปลูกเนี่ยอาจจะได้เหมือนกับต้นนี้แต่จริงๆมันมันไม่ใช่ อันนี้ก็คือเราเรียกว่าเป็นความสำคัญหลักเลยแล้วกันที่เราพยายามส่งเสริมให้ให้เกษตรกรมือใหม่เนี่ยครับได้เข้าใจในเรื่องของของการคัดเลือกพันธุ์ปาล์มน้ำมัน แล้วก็สองก็คือเบื้องต้นน่ะก่อนที่จะมีการปลูกนะครับอย่างน้อยที่สุดก็คืออยากจะให้เกษตรกรที่สนใจเนี่ยได้หาข้อมูลเบื้องต้นก่อน นะครับว่าปาล์มเป็นยังไงนะครับวิธีการจัดการเป็นยังไงระยะปลูกเป็นยังไงนะครับเสร็จแล้วก็พวกโรคศัตรูนี่มีอะไรบ้าง เพราะว่าจากที่พอเราลงมาในพื้นที่จริงๆเนี่ยเราก็พบว่าหนึ่งนะครับบางท่านอาจจะยังสับสน นะครับในเรื่องของตั้งแต่การปลูกยังเข้าใจอยู่ว่าจำนวนต้นเยอะจะได้ผลผลิตเยอะ นะครับทำให้ระยะปลูกเนี่ยบางทีผิดเพี้ยนไปบางทีเราเจอถึงกระทั่งระยะปลูกเจ็ดคูณเจ็ดเมตรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือว่าถือว่าถี่เกินเราก็พยายาม บอกกับเกษตรกรว่าถ้าเป็นพื้นที่นาต้องมีการจัดการยังไงก่อนถ้าเป็นพื้นที่มีน้ำซับต้องมีการจัดการยังไงก่อนอย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วพอปลูกไปแล้วเงี้ยถ้าสมมุติว่ามีน้ำมีอะไรเงี้ยสามารถที่ว่าจะ เข้ามาแล้วก็จัดการนะได้ นะครับ การที่ปลูกตามคันนาจากที่เราเจอเนี่ยครับก็คือหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของพื้นที่ที่มันจำกัดเพราะว่าส่วนใหญ่ ของเขตพื้นที่จังหวัดอุบลนี่ก็คือจะทำนาเป็นหลักใช่ไหมครับแต่ว่าก็มีความสนใจแล้วก็ยังไม่อยากเปลี่ยนจากนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเป็นปาล์มก็มีการปลูกตามคันนาแต่ข้อจำกัดของการปลูกตามคันนานี่ก็คือความเสียหายของรากแล้วก็พื้นที่รากมันจะเสียหายไปเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยจะมีการทำนาทุกปีหรือว่าบางพื้นที่เนี่ยอาจจะทำสองรอบต่อปีด้วยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็สองเลยก็คือคันนาเนี่ยมันจะเหลือพื้นที่สำหรับในเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับวางกองทางอะไรพวกนี้ที่มันจำกัดซึ่งตรงนี้ก็มีผล นะครับกับระดับผลผลิตของปาล์มน้ำมันเหมือนกัน ส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากการที่ เกษตรกรเนี่ยได้รับการแจกจ่ายพันธุ์ นะครับจากหน่วยงานราชการเนี่ยเข้ามาแล้วก็ มามาปลูกเสร็จแล้วมันก็จะมีปัญหาว่าไม่รู้จะปลูกยังไงแล้วก็ไม่รู้จะปลูกพื้นที่ไหนมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าให้ เกษตรกรก็ไปปลูกตามคันนาที่มีเพราะยังยังไม่รู้ว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่ อันนี้คือสำคัญก็เลยปลูกปลูกตามคันนาเสร็จแล้วมันก็จะเจอว่า หนึ่งปลูกไปแล้วเนี่ยครับผลผลิตไม่ได้เพราะว่า อาอาจจะดูแลไม่ถูกต้องสองก็คือพันธุ์ที่ได้มาเนี่ยความแน่นอนของพันธุ์เนี่ยอันเนี้ยไม่ดี นะครับบางทีก็มีลูกบ้างบางทีก็ไม่มีลูกบ้างทำให้เกษตรกรเนี่ยฝังใจว่าเอ้ยปลูกปาล์มมัน ไม่ได้ว่ะไม่ดีว่ะ อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ยิ่งมาเจอช่วงที่ราคาบางช่วงบางปีที่ราคาตกต่ำเนี่ยเกษตรกรบางคนเนี่ยถึงกับทำลายทิ้งไปเลยนะครับร้อยสองร้อยต้นก็คือยอมทิ้งไปเลยอย่างเงี้ย แต่ก็จะมีเกษตรกรที่แบบใจกล้ายังคงไว้อยู่นะครับแล้วก็ดูแลรักษาอย่างดีซึ่งปัจจุบันเนี้ยกลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มแรกที่ยิ้มยิ้มได้ นะครับเพราะว่าปาล์มที่ปลูกมาเหลือรอดมาสิบเอ็ดปีเนี่ยนะครับสามารถให้ผลผลิตนะครับสามารถให้ผลผลิตสองก็คือได้ราคาแล้วก็สามเลยก็คือสามารถยืนยันได้ว่าดีกว่าการทำนาเพราะว่าอย่างน้อยสุดก็คือทุกๆสิบห้าวันเนี่ยเขาจะมีรายได้จากการตัดปาล์ม ซึ่งก็มีหลายๆกลุ่มนะครับอย่างกลุ่มสหกรณ์ผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน สามเหลี่ยมมรกตนะครับกลุ่มปาล์มน้ำมันแปลงใหญ่บ้านแขมอย่างเงี้ยก็มีหลายๆหลายๆกลุ่มที่ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการการรวมกลุ่มการรวมกลุ่มกันอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับผมว่า นะครับ
ความเป็นมาคือคือเราปลูกปาล์มใช่ไหมทีนี้มันไม่มีที่เก็บไปขาย แล้วเราก็ร่วมมือกันจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับตอนนี้สมาชิกของสหกรณ์มีอยู่ เก้าร้อยเศษแล้วทีนี้มันมันไม่ได้อยู่แต่เฉพาะอำเภอนาจรวยเก้าอำเภอในเขตจังหวัดอุบลที่เป็นสมาชิกแล้วก็พื้นที่ปลูกก็ ห้าพัน ไร่ มีหลากหลายช่วงอายุครับนับแต่หนึ่งปีขึ้นไปถึงสิบห้าปีครับ ส่วนใหญ่อยู่ที่ เจ็ดถึงสิบ ครับ ผลเฉลี่ยของเกษตรกรอยู่ประมาณสามตันต่อไร่ต่อปีครับ ปริมาณรับซื้อต่อปีประมาณ สองหมื่น ตันต่อปีครับ ก็เห็นที่การอยู่กินเขาก็ดีขึ้นทุกๆคนแหละที่ดูจากสภาพเมื่อก่อนและก็ตอนนี้มีปาล์มแทงปาล์มขายสิบห้าวันต่อครั้งเขาก็มีเงินที่จะไปใช้จ่ายเดี๋ยวนี้อยู่ที่นาจรวยก็ปาล์มยางแล้วก็มันปลูกมันครับปลูกมันปลูกข้าวคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นแล้วก็พวกเกษตรกรก็อย่าปลูกเยอะแต่พันธุ์ปาล์มแต่ละปีมันก็ไม่พอ กับความต้องการของเกษตรกรครับราคาปาล์มมันมันดีแล้วก็ราคามันไม่ค่อยตกครับ ปัญหาของที่นี่ก็คือน้ำไม่พอครับก็เดี๋ยวนี้กำลังนิยมใช้แผงโซลาร์เซลล์จากบ่อบาดาลลดหน้าแล้งสหกรณ์เขาไปส่งเสริมก็คือให้เงินกู้เขาไปลงทุนซื้อแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ซื้อปุ๋ย ที่ปลูกมามันก็มี ซีพีไอไฮบริดนี่แหละครับ ซีพีไอนี่ทนแล้งครับถ้าแล้งสามเดือนนี่ก็ไม่เป็นไรถ้าไม่เกินสามเดือนนี่ก็ถึงจะไม่ให้น้ำมันก็ยังชุ่มชื่นอยู่ครับ เมื่อก่อนนี้ตอนเริ่มแรกปลูกปาล์มไม่มีเงินซื้อไปขอกู้ธกสเขาก็ไม่ให้เขาว่าเขาว่าอีสานปลูกปาล์มไม่ได้แต่ทางสหกรณ์ก็ต้องปลูกเพราะปลูกแล้วมันมันก็พอได้ดีกว่าจะปลูกมันเพราะว่าปลูกปลูกปาล์มมันปลูกทีเดียวใช่ไหมแล้วก็ปลูกมันนี่มันต้องปีต่อปีมันเหนื่อย แล้วก็พอปลูกแล้วมันได้ หมากได้ผลมามันมีกำไรขึ้นก็คนนู้นก็อยากปลูกคนนี้ก็อยากปลูก ซีพีไอ เขาเข้ามาช่วยแนะนำการปลูกและก็การใส่ปุ๋ยให้ปาล์มเราเจริญเติบโตขึ้นจะได้ทลายเยอะๆมีผลดีเราจะรู้ว่าการใส่ปุ๋ยนี่ใส่ยังไงจะให้ถูกตามระยะเวลาของปาล์มออกลูกหรือว่าหน้าแล้งเขามาให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความรู้แก่เกษตรกรครับเกษตรกรแต่ละท่านแต่ละรายนี่ก็ทุกคนก็ดีขึ้นที่เดี๋ยวนี้ที่ชอบ ซีพีไอ เพราะว่า ซีพีไอ เข้ามาให้คำแนะนำแก่เกษตรกรเพื่อมีเงินเยอะๆ
ผมนายประเดิมเติมสุขนะครับทำแปลงเพาะปาล์มน้ำมันชื่อแปลงว่าปาล์มดีลีลาสองครับสถานที่ตั้งผมอยู่ที่โคคลานอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ผมคุมทางภาคอีสานและก็ภาคเหนือแต่โดยหลักๆของเราเนี่ยที่ขายมามากที่สุดพันธุ์ของเราตอนนี้ตั้งแต่ที่เราเก็บรายละเอียดมาว่าเราขายไปกี่หมื่นกี่พันต้นคือพูดง่ายๆว่าที่เราทำมาเราขายไปเป็นล้านต้นแล้วนะครับโดยส่วนมากอ่ะที่ใช้พันธุ์ของเรามากที่สุดคือทางภาคอีสานคือจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีสหกรณ์ผู้ปลูกปาล์มน้ำมันสามเหลี่ยมมรกตนะครับได้ใช้สายพันธุ์ของเรามาสี่ปีเป็นระยะต่อเนื่อง คือหนึ่งเราเลือกที่มาที่ไปการเพาะพันธุ์ปาล์มการผสมพันธุ์ปาล์มการวิจัยที่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาได้พันธุ์ปาล์มที่มาตรฐานเนื่องจากเราดูการทดลองวิจัยเขาอยู่ที่จังหวัดชุมพรซึ่งคาบเกี่ยวมาถึงประจวบพื้นที่ติดกันซึ่งความชื้นสัมผัสทางอากาศของเราเนี่ยมันพอๆกันกับทางภาคอีสานแล้วพอมาปลูกแล้วอย่างที่เห็นในสวนนี้นะครับก็เรามั่นใจในสายพันธุ์ซีพีไอบิดว่าของเราทนแล้งเหมาะกับสภาพทางภาคอีสานของเราครับ แปลงเพาะพันธุ์ของ ซีพีไอ ไฮบริด ของเรานะครับปีนี้เป็นปีที่หกซึ่งเป็นแปลงมาตรฐานเรามีใบการันตีจากกรมวิชาการเกษตรก่อนจะจำหน่ายไปให้เกษตรกรอ่ะอย่างน้อยอายุก็ไม่ต่ำกว่าแปดเดือนเราเอาเมล็ดพันธุ์มาจากบริษัทเขาส่งมาซึ่งเป็นเมล็ดงอกแล้วเอามาเราก็มาลงถาดอยู่อีกสามเดือนแล้วเราสู้แดดอีกสิบห้าวันก่อนจะลงถุงอย่างน้อยลงถุงก็อย่างน้อยก็ห้าเดือนซึ่งอายุก็ครบแปดเดือนในหนึ่งร้อยต้นเนี่ยเราจะคัดทิ้งประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราจะขายให้ลูกค้าจริงๆในร้อยต้นอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้า แปลงเพาะของ ซี พี ไอ ไฮบริด ปาล์มดีลีลาสองของเราเนี่ยใหญ่ที่สุดในภาคอีสานบนเนื้อที่ยี่สิบเจ็ดไร่ครับการขายของเรานะครับเรามีบริการรถรับส่งทุกที่แล้วก็หลังจากการขายเราก็ได้มาติดตามดูแลเกษตรกรทางบริษัทเขามีนักวิชาการมาให้คำแนะนำการดูแลการจัดการการใส่ปุ๋ยการวางกองทางใบว่าเป็นยังไงเราเองก็มั่นใจอยู่ส่วนนี้ซึ่งเราเองก็ไม่ได้ว่าขายแล้วเราไม่ได้ติดตามเราก็จะมาติดตามดูผลงานว่าทางอีสานเราปลูกปาล์มแล้วมันจะได้ผลผลิตดีไหมเรามั่นใจอย่างหนึ่งว่า ซีพีไอ ไฮบริด ของเราอ่ะ ให้บริการครบวงจร ซีพีไอ ไฮบริด ของเรานะครับเหมาะกับอากาศทนแล้งทางภาคอีสานซึ่งทางอีสานเนี่ย เขาเรียกว่าฝนสี่แดดแปดกับทางใต้ในฝนแปดแดดสี่ผลผลิตนะครับบางแปลงที่เขาจัดการดีก็ผลผลิตก็อาจจะถึงใต้เท่าใต้มันขึ้นอยู่กับการจัดการของเกษตรกรแต่ละพื้นที่ว่าเขามีกำลังทรัพย์ใส่ปุ๋ยใส่ยาจัดการดูแลดีไหมแต่ว่าสายพันธุ์ไหนอ่ะมันจะเหมาะกับสภาพอากาศทนแล้งซึ่ง ซีพีไอ ไฮบริด ของเรานะครับเหมาะกับอากาศทนแล้ง